ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ก็ห่างหายกันไปนะครับหลายวัน 2-3 วันเนาะไม่ได้มาลงคลิปลงอะไรให้ก็ไม่ได้ไปไหนดอก อยู่ <laughs> ไปทำหวยลาวอยู่นิดนึงนะครับเปิดช่องใหม่ยังไม่มี คนไปดูเท่าไหร่นะครับก็มีจากพี่น้องที่อยู่ช่องใหญ่นี้ติดตามไปนะแต่ว่าก็ ยังไม่เข้านะหวยลาวได้แค่เฉียดนะครับมันก็เข้าอยู่แต่ว่าให้ล่างออกบนอย่างนี้ให้บนออกล่างอย่างนี้นะเลข9ชุดเลยทีเดียวมันไม่ได้ตัดให้เหมือนช่องใหญ่อย่างนี้แต่ว่าก็น่าจะ โอเคนะเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำนะครับได้2งวดเอง คลิปนี้นะครับ จะมาว่ากันถึง เด่นบนหรือว่าเกือบว่าจะเป็นเลขวิ่งเลยก็ได้นะครับนะ เพราะว่า มันเป็นเลข2ตัว นะครับแต่จริงๆมันก็ตัวเดียวกันการพลาดมันก็เลยเป็น2ตัวไป นะครับ สูตรนะครับ เราจะใช้3ตำแหน่งทั้งหมดนะครับใช้นี่ นะ ก็คือ9บวก9เท่ากับ18นะครับ8บวก4เท่ากับ12นะ9บวก9เท่ากับ18 8บวก4เท่ากับ12ตัวเด่นของเราก็คือเลข2กับเลข3เด่นที่2กับ3นะครับออกที่662นะเลข2มาที่หลักหน่วย นะครับ ต่อไปนะครับ0 0บวก8บวก7นะ0บวก8ได้8 8บวก7เท่ากับ15ตอนนี้จะเด่นที่5กับ6 5เพิ่ม1ก็เป็น6อย่างนี้นะครับมันเป็นเลข2ตัว ออกที่665นะครับ5มาที่หลักหน่วย6ไปหลัก10นะ ก็คือมันเป็นแค่ตัวเด่นนะครับจะหลักไหนก็ช่างมันเถอะ มันเป็นเลขแค่2ตัวเองขอให้มันมานะครับ ต่อไปนะครับ1บวก8เป็น9 9บวก9เท่ากับ18ตัวนี้มันจะเด่นที่8กับ9 8 9นะครับ ออกที่962นะ มาตัวรองก็คือเลข9นะครับ อันนี้วันนี้ไปหลักร้อย ต่อไป8บวก2เป็น10เลข0 0บวก0ได้0เด่นที่0กับ1นะครับ ออกที่044วันนี้ก็ไปหลักร้อยนะครับ ต่อไป3บวก6เป็น9 9ไปบวก2เท่ากับ11เด่นที่ เลข1กับเลข2นะครับ ออกที่2 2 1นะ2 2 1ก็ มาหลักไหนก็ช่างมัน มาด้วยกัน2งวดนะงวดที่ออก5 6งวดหนึ่งนะครับแล้วก็งวดที่ออก นี่2 2 1ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อไปนะครับ8บวก7เท่ากับ15 5ไปบวก8 7บวก8เท่ากับ15 5ไปบวก8เท่ากับ23ได้เลข3นะเด่นที่3กับ4เห็นไหม8บวก7เป็น5 5บวก8เท่ากับ3ได้3กับ4นะครับ ออกที่8 4 3อ่ะวันนี้ก็มาด้วยกันนะ2 1กับ4 3อย่างนี้นะ ต่อไปนะครับ6บวก9เท่ากับ15ได้เลข5 5ไปบวก1เท่ากับ6เด่นที่เลข6กับเลข7นะครับ6 7งวดนี้ มาที่เลข6ที่หลัก10นะครับ6มาที่หลัก10งวดที่จะถึงนะครับ ตัวนี้9บวก7เป็น6 6บวก1เป็น7งวดนี้มันเด่นที่7กับ8นะครับ7แล้วก็8ตัวไหนจะมานะครับ แต่จริงๆเขาก็มาด้วยกันเนี่ยเห็นไหม เลข ช่วงหลังๆเนี่ย นะช่วงหลังมานะครับ เขาชอบออกเลขพี่เลขพี่เลขน้องเลขน้องเลขพี่เข้าใจไหมว่าเลขน้องเลขพี่ก็คือ6เลขใกล้เคียงกันนะก็คือ6กับ5อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็มาด้วยกันนะครับ6กับ5วันนี้ไม่ใช่6กับ5แต่ว่ามันก็ ช่างมัน เนี่ย2กับ1นะครับ เนี่ย3กับ2มันเป็นเลขล่างก็จริงแต่มันเป็นเลขพี่กับน้องนะนี่พี่น้อยกว่าก็เป็นน้องนะก็คือ3กับ2 2กับ1 4กับ3อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ยังมา2กับ1อีกนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับว่าเขาจะมาด้วยกัน7887เนี่ย เป็นไปได้หรือไม่นะครับก็ให้พี่น้องไปพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองอีกมุมมองหนึ่งนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขามา ก็แทบจะเป็นเลขวิ่งนะถ้าเราดูตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่เดิน2จังหวะมันจะหลุดอยู่งวดนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เราเดินไป2จังหวะกันพลาดอยู่แล้ว ไอ้ตัวกันมันก็ดีอย่างนะเพราะว่ากันแล้วเขาก็มาด้วยนะครับก็ไม่ใช่ว่ากันเขาไม่มาเขาเข้ามาด้วยกันด้วยเนี่ยมีงวดนี้แหละที่ไม่มาด้วยกันเนี่ย ตัวกันนะครับตัวหมายถึงตัวกันเพราะฉะนั้นเราจะเล็งไปที่ตัวแรกก่อนก็คือ2 5อย่างเงี้ย นะครับวันนี้ก็เล็งไปที่เลข7รอง8อย่างนี้แต่โอกาสที่เขาจะมาด้วยกันมันก็มีนะครับก็ให้พี่น้องไปพิจารณานะเพราะว่ามันไม่ได้บวกเยอะหรอกนะ โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่เลิกทำกันแล้วสูตรแบบนี้ก็จะว่าอีกละ <laughs> ครับมันเป็นสูตรเด่นอันนี้เราได้7กับ8นะครับแล้วมันก็มีอีกสูตรหนึ่ง นะอีกสูตรหนึ่งที่ ผมเคยทำให้นะครับ นะ ก็คือสูตรนี้10หน่วยบนนะเขาจะมา10หน่วยบนแต่ก่อนนะเขาจะหลุดอยู่หลังจากนั้นนะครับเขาจะเดิน10หน่วยอย่างเดียวนะอย่าง ไม่10ก็หน่วยนะครับ เนี่ย4เห็นไหม6นะครับ1มาที่หลักหน่วยอย่างเงี้ยมีงวดนี้บ้างงวดนี้0ไปที่หลักร้อย อันนี้ได้2เห็นไหม5 5มานะครับ ไปที่หลักหน่วยอย่างนี้นะ6หลัก10 2หลักหน่วยอันนี้ก็มาด้วยกันนะมันคิดคนละแบบนะครับแต่เขาก็มาด้วยกันได้เหมือนกัน ก็คือ เดี๋ยวนะผมขอดู ตั้งแต่ตอนแรกเลย7 8โอเค7มาตัวเดียวเนาะแล้วก็หลุดไปหลุดช่างมันเราจะมาไล่ถึงตรงนี้9 0 4มา9เห็นไหมเนี่ยมันมาด้วยกันก็คือ1กับ6ก็มาด้วยกันได้นะครับ5 9โอเค9หลัก10 0หลัก10 5ไปหลักร้อยช่างมัน3ไปหลักหน่วยนะอันนี้ก็3 4หลัก10 6หลัก10 6 0มาด้วยกัน2 6มาด้วยกัน5 5ไปหลักหน่วย2อย่างนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันไปหลักร้อยงวดหนึ่งก็คือเลข0นะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็เป็น2 1 2 2 1ก็1มาหลักหน่วย4ไปหลัก10 6ไปหลัก10งวดนี้มันได้7 8 2ซึ่ง7 8 2นะครับ7 8 2มันมาชนกับไอ้เจ้าตัวนี้พอดีเนี่ยไอ้เลข7กับเลข8เนี่ยเพราะฉะนั้น เรามีความมั่นใจว่าไอ้7กับ8เนี่ยน่าจะติดแน่นอนซึ่งเราก็จับไว้แล้วนะครับ เนี่ย จับไว้แล้ว7 8เห็นไหมอันนี้ก็7อันนี้ก็8เรารัดกุมหมดนะครับงวดนี้ เนี่ยมันมี7มี8อ้าวทำไมไม่เอาไว้หลักหน่วยมีนะครับไว้หลักหน่วยก็มีเนี่ย ไว้หลักร้อยก็มี นะแต่หลัก10ผมก็มั่นใจยังมั่นใจเลข4อยู่แต่มันจะมาไม่มาไม่รู้นะก็คือขอให้มันเป็นโต๊ดก็พอนะครับมันเป็นเลข8ชุด นะถ้าไม่ตรงถ้าโชคดีแล้วก็ได้ตรง ถ้าโชคไม่ดี ก็อาจจะเป็น อย่างน้อยๆก็น่าจะเป็นโต๊ดให้เห็นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างงวดที่แล้ว นะเราได้เป็น683อันนี้ก็คือที่ผมจับไว้นะ ว่าจะมาเติม แต่ก็เติมให้เป็น683งวดที่แล้วเราเข้าโต๊ดนะครับลักษณะการ คิดคำนวณมาเหมือนกันเนี่ย แต่3ช่องนี้พี่น้องก็เห็นละช่องนี้มันไม่มาแต่ไอ้ช่องเนี้ยถ้ามีช่องใดช่องหนึ่งไม่มาเลขจะครบอยู่ที่2ช่องนะผมทำไป3ช่องเหมือนกันเหมือนวันนี้เนี่ย นะ ถ้ามีช่องใดช่องหนึ่งไม่มา ไอ้2ช่องเนี้ย มันต้องติด3ตัวเลย นะครับแต่ที่นี่ว่า8เห็นไหมเราไม่มี8แต่8เนี่ย มันจะไปเด่นอยู่หลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วยนี้เอามาทั้งเลขคู่กับเลขคี่นะ ก็คือเด่นสุดนะครับถ้าเป็นเลขคู่ก็น่าจะเป็น0 4 8แต่ถ้าเกิดเป็นเลขคี่ก็น่าจะเป็น1กับ7นะครับแต่หลัก10นั้น ผมเลือกเอาเป็นเลขคู่นะก็คือ0 2 4 0 2 4ดึงแค่0กับ4นะครับ2ไม่เอามานะเอามามันก็จะเยอะไป นะครับอันตัวเลขที่ผมเล็งไว้ก็น่าจะเป็น47หรือ48พวกนี้ อันนี้เล็งไว้ส่วนตัวนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ มันจะไปหลักร้อยหลักไหนก็ช่างมันแต่ความน่าจะเป็นนั้นมันก็เด่นพอสมควรนะครับไอ้เจ้า7กับ8นี่ แต่เด่นสุดมันก็น่าจะเป็นเลข7รองเลข8นะ ถ้าเกิด7มาหน่วยแล้วก็มันก็ยังติดอยู่ดีนั่นแหละนะ แต่มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ นะครับเป็นคู่โต๊ดถ้าโชคดีก็อาจจะเหมือนงวดที่แล้วถ้าโชคดีมันก็อาจจะเป็นตรงไป และตัวเลขนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังที่สุดก็คือ นะเพราะว่ามันออกเลขพี่น้องตามที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นเลขพี่น้องมาหลายงวดนะครับเลขมีโอกาสที่จะเบิ้ลถ้าเบิ้ลนั้น ติดแน่นอนนะครับ เนี่ยถ้าเบิ้ลมีแค่นี้เองที่มันจะเบิ้ลได้ นะครับ นะ ก็โอเคนะคลิปนี้ก็ไม่ได้มาเจอกัน นานก็เอาความมั่นใจมาให้พี่น้องนะครับไปตัดสินใจอีกทีนึงว่ามันจะมาได้ไหมไอ้7กับ8เนี่ยถ้า7ไม่มา7กับ8ไม่มาใช่ไหมมันก็เราก็มีติดเนี่ย0มันอยู่ทั้งหลัก10หลัก10หลักหน่วย4ก็อยู่ทั้งหลัก10หลักหน่วยเพราะฉะนั้น ไอ้0 4ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ไม่แน่นะทุกตัวเป็นไปได้ให้พี่น้อง ดูไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับถึง วันนี้วันที่เท่าไหร่26หรือเปล่านะอีกหลายวันอยู่มั้งเพราะว่าเขาจะออกวันที่2เนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะหวยออกไม่ตรงวันนี่สำคัญมากนะครับสูตรทุกสูตรนี่ นะสูตรทุกสูตรทุกอาจารย์นี่มีโอกาสหลุดสูงมากนะครับเพราะว่าเขาออกไม่ตรงวันแล้วเป็นมันเปลี่ยนปีไปแล้วนะดูซิว่าสูตรไหนมันจะเดินข้ามปีบ้างนะครับ นะก็โอเคนะครับ คลิปนี้ ก็คงเอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยว วัน พรุ่งนี้หรือว่าวัน มะรืนนี้แหละหรือคลิปหน้านี้แหละอาจจะเป็นสรุปล่างนะครับขอดูให้ละเอียดทุกสูตรทุก อันนั้นอีกทีหนึ่งแล้วก็สรุปล่างเลยดีกว่านะครับ นะเลขบนก็ตามนี้แหละลงกี่คลิปกี่คลิปมันก็อยู่นี่แหละเพียงแต่ว่า จะหาตัวเด่นมาให้ นะเรียกความมั่นใจแค่นั้นเองว่า4กับ8มันจะมาไหมไอ้7กับ8มันจะมาไหม นะครับ ไม่ว่ากันเนาะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ